ก่อนที่จะเข้าสู่ Unicity นะครับ ผมเองก็ เขาเรียกว่าทำงานในในระบบราชการ ทำงานในราชการคือจริงๆแล้วตัวเองจบทางด้านจิตเวชแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ทำงานไประยะหนึ่งมันมันมันไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่ามีความสมบูรณ์ในครอบครัวหรือในชีวิตมากขึ้นได้นะและหลังจากนั้นก็ มีโอกาสได้มารู้จักกับ Unicity เห็นความเป็นไปได้ในการที่จะ เขาเรียกว่า มีสิ่งที่ดีขึ้นกับในครอบครัว มีเป้าหมายความฝันที่ชัดเจนที่ผมอยากจะทำให้ สุภาพสตรีท่านหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่งก็คือคุณแม่ มีความสุขที่สุดในช่วงบั้นปลายของชีวิต ไม่ว่าคุณจะมาจาก background ที่ที่ที่แตกต่างกัน หรือคุณจะมาจากพื้นฐานการศึกษาที่แตกต่างกัน Unicity มีระบบการทำงานที่ชัดเจนแล้วเป็นหนึ่งเดียว เป็นระบบที่สามารถที่ คนทุกคนสามารถทำงานได้เหมือนกันหมด และได้ผลลัพธ์เท่าเทียมกัน ได้ผลลัพธ์เหมือนเหมือนกันก็คือความสำเร็จ ถ้าเกิดชีวิตนี้ไม่ได้เจอ Unicity ผมก็คง ใช้ชีวิตในระบบราชการ ไอ้ทุกๆด้านเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านความสุขของครอบครัวด้าน อะไรทุกๆ part ของชีวิตเลย มันก็คงจะเป็นไปแบบ ไม่ได้เหมือนตอนนี้ มันก็คือคงเป็นไปได้แค่ ตามอัตภาพที่มันควรจะเป็น